ชนะ
นาเจริญหนองแดงรับบอลแล้วก็
รู้อภัยนะคะแต่เหล่ายางชุมบอกว่าวันนี้พกยามานะคะยาแก้แพ้ยังไงก็ไม่แพ้ขอเสียงกรี๊ดหน่อยลูกเหล่ายางชุม
ลุยครับลุย แต้มตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ ออมดักเลยเลยสามเท่า สามเท่ากันครับ
นะคะตอนนี้
หินกองเสิร์ฟมาแล้วนี่นะครับโดนอย่างนี้ครับนี่แหละครับเคสเกิดขึ้นแบบนี้ครับเราจะทำยังไงนะครับ
กระติกน้ำพร้อมนะคะ
ขออนุญาตขออนุญาต
น้ำกับน้ำแข็งนะคะนนกรุงกระติกน้ำน้ำแข็งนะคะเอาให้พร้อมนะคะ
แป๊บนึงครับเรียนเชิญผู้ฝึกสอนครับ นายเจริญหนองแดงแล้วก็หินกองครับขออนุญาตปรึกษานิดนึงครับ
คณะกรรมการ
พอเคสมันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ
ผู้กำกับเส้นนะคะ
จะให้เล่นใหม่หรือจะเป็นแต้ม
ตอนนี้พี่กำลังหาคนภาคฟุตบอลอยู่นะคะ
คุยกันเลยนะครับ เล่นใหม่
พี่กำลังหาคนภาคฟุตบอล
อ่ะ อันนี้ลูกเสิร์ฟแต่ถ้าตามกติกาคือเสียแต้มนะครับ
ครูขวัญ ครูขวัญมาภาคฟุตบอลหน่อยเร็วๆพี่ลงสนามไปแล้วคุณมาภาคเลย
ถ้าตามกติกาคือเสียแต้ม อ่ะ ถ้าเป็นลูกเสิร์ฟให้เสิร์ฟใหม่แต่ถ้าเป็นลูกในระหว่างการเล่นให้เล่นต่อ ในระหว่างการเล่นคือเสิร์ฟมาแล้วคุณ under คุณไปโดนนี้เล่นต่อ
ถ้าสนามไหนได้ผลการแข่งขันแล้วส่งที่กองอำนวยการนะคะ
ยกเว้นลูกเสิร์ฟนะครับอ่าโอเคครับขอบคุณครับ เสิร์ฟใหม่นะครับยังไม่ได้แต้มนะครับ ยังไม่ได้แต้มครับเป็นการจัมบอลนะครับเนื่องจากเสิร์ฟมาแล้วโดนอุปกรณ์สนามครับ